อันนี้คือคุณตอนแรกเกิดเลยล่ะ อันนี้คือคุณช่วงที่คุณกำลังเจ็บเรื้อรังหลังล่าง คุณไปรับพลังงาน condition โปรแกรมเก่าๆ ที่ส่งต่อมา7ชั่วคนเนาะโดยที่พ่อแม่เราไม่รู้ตัวหรอก แต่ว่าเรารับเข้ามา แล้วเราคิดว่าเราเป็นเงินในบัญชีธนาคาร เราเป็นทรัพย์สมบัติ เราเป็นโบท็อกที่เราไปทำมา แล้วเราคิดว่าเราเป็นสิ่งนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาชนะของคุณเนี่ยเหมือนกับขันทิเบตหรือว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นเสียงที่ดี แต่ว่ามันป่วยง่าย เพราะว่ามันเล่นอะไรไม่ค่อยได้ เพราะมันหนัก เสียงมันจะ off key เนาะ แล้วมันไม่เข้ากับคนที่มหาเศรษฐีพลังงานที่เขาจะมาลงทุนกับคุณ แล้วเขาจะ energy match กับคุณ ก็เลยไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้คุณเนาะ คุณจะ push เขาออกไปตราบใดที่คุณยังอยู่ใน low vibration เพราะฉะนั้นวิธีการทำคือการทางออกทางเดียวคือต้องเข้าไปข้างใน The way out is in up zigzag.